สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาต่อที่ Tell Me Why part ที่ 18 กันค่ะ ต้องขอบคุณคนที่ติดตามหรือดูอยู่ตอนนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้นีน่าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ คือเราต้องเอากระดาษมาที่สถานีตำรวจให้พ่อนะคะ แล้วก็นัดกินข้าวกับดีด้วย
Hi, Dee.
Hey, beautiful.
เฮ้ดี
You okay?
ว่าไงคนสวยอะ เธอโอเคนะ
'Cause, girl, you look like shit.
โอ้เธอแย่มากเลยอะ
I haven't been sleeping well.
ฉันนอนไม่พอก็เท่านั้น น่ะ แต่ฉันอยู่นี่แล้ว
But here I am. That's how much I love you, right?
ก็เพราะเธอสำคัญไง
Oh, well, I appreciate us having a girls' lunch anyway.
โอ้ ฉันรู้ว่ามันมีค่ามากอะ
Just give me 5 minutes so I can finish off this paperwork.
ขอเวลา 5 นาที นะ เดี๋ยวเก็บกระดาษ
Oh, no rush.
เดี๋ยวเราไป ทานอาหารกลาง
I need to drop off some stuff with Eddie.
วันกันทำเอกสารให้เสร็จเลย
All right.
ไม่ต้อง รีบ
Oh, help yourself to some cobbler.
ฉันต้องเอาของให้พ่อด้วย
Mrs. Romero sent it over after I caught her flasher.
โอ้ เธอช่วยเหลือตัวเองเลย นะ มีขนมอบผลไม้อยู่
It's in the break room. You better hurry before Greg's kills it off.
ก่อนที่ เก๊กจะจัดการหมด
Mrs. Romero's cobbler?
โอ้คุณโรเมน
I'm on it.
ขนมอบผล
<laughs> I'll meet you in there when I'm done with this.
ไม้ฉันต้องไปเอาแน่ ไปข้างบนเจอกันเลย เมื่อฉันเสร็จงาน
Morning.
สวัสดีตอนเช้าเฮ้ยโรเมน
Hola, Miss Ronan.
Ooh, these look like wild berries.
อู้เค้กผลไม้จากคุณโรเมน
Mrs. Romero must have frozen them over the summer.
ต้อง แช่แข็ง ตอนฤดูร้อน แน่เลย
Oh, yes, she takes her cooking seriously.
โอ้เธอทำอาหารอย่างจริงจังที่เรียนมา
Very seriously.
ยังไม่กินนะ เดี๋ยวเราไปหาพ่อแอดดี้กันเลยดีกว่านะคะ รู้สึกว่าจะอยู่ข้างบนปะแน่นอนอะ
Try not to hang out upstairs too long.
เรา
Chief's orders.
มาวิ่งเรื่องการย้ายออกนอกจังหวัดนะคะ
Sorry.
รู้สึกจะไปจูโน่นะ สำหรับแอลิสันกับ ไทเลอร์
Sounds like Eddie's busy. I shouldn't bother him.
เหมือนแอด ดี้จะไม่ว่าง เราไม่ควรรบกวนเขา แต่เอาของไว้ก็ดีเนาะ
I should probably drop the paperwork here.
เราน่า จะวางเอกสารไว้ ตรงนี้
Eddie's gonna be busy for a while.
เขาก็ยุ่งมากแล้ว
Can you confirm the reason for your visit to Devil's Cross?
จริงด้วยนะคะ ให้พ่อเซ็นให้นะ การรับรอง
I wonder how Uncle's feeling about me moving away.
อยาก รู้จังลุงจะรู้สึกยังไงถ้าเราย้ายออกจากเมืองนี้
We haven't really talked about it.
เรายังไม่พูดเรื่องนี้กันเลย
Okay, how did you not immediately scarf this down?
เฮ้ยคุณทำได้ ไงยังเหลืออยู่เลยอ่ะ
You kidding?
เราเล่นหรือ เปล่านี่มันจานที่
This is my third helping.
3ของฉันแล้ว
I dropped my stuff off upstairs, so I'm gonna go wait in the break room.
ฉัน ทิ้งเอกสาร ไว้ข้างบนนะ รอที่ห้องพักไม่
Okay, hon.
นานแล้วล่ะ
I won't be much longer.
โอเค เราต้องมารอ ดีนะคะ
Hey, Gregs.
Hey, Allison. What brings you here today?
เฮ้ยอลิสันของหวานใน มื้ออาหารกลางวัน
Nothing really.
ดีใช่ไหม ใช่ มันเยี่ยมเลยอ่ะ รู้สึกจะเป็นอะไรแบรี่
Dessert for lunch. Pretty cool, right?
ป่านะ คะ ถ้าเอาจริงๆแล้ว
Pretty cool. Yeah.
I've always had a sweet tooth.
แบบ คนทำให้กินก็โอ เคอะ
Got it from my mom. She baked darn near every day.
ผมได้เห็นแม่ทำอบ
Need to...
What you reading?
ใกล้ๆอ่ะเธอทำทุกวันเลย
Oh, about that dock strike
ผมต้องระวัง หน่อย อ่ะหมอสั่ง
and the trouble these folks are causing for everyone else.
ว่า เบคอนก็เหมือนกันเด็กๆกินได้เยอะอยู่แล้วอ่ะ
Ugh. Hate strikes.
คุณดูอะไรอ่ะอ๋อดู
What is this, Paris, France?
ข่าวประท้วงอ่ะ
Come on!
It's the only way most people have to get anyone to listen.
จากปารีสอ่ะ ผมไม่ชอบเลยประท้วง มีวิธีเดียวที่ผู้คนส่วนใหญ่ต้องรับฟัง เนาะ กินเลยอะไรสั้น
There's an animal.
นางไม่ได้กินหลายวันแล้วนะ
Like Greg's also.
พูดถึงแล้วก็น่าสงสารนะคะ แบบทะเลาะกับไทเลอร์เมื่อวานนี้หรือเปล่า
You were not kidding about the cobbler.
คุณไม่ได้ล้อ เล่นนะ เกี่ยวกับ
This may be her best batch ever.
โคเบสอาจเป็นสิ่งที่ดีของ
Right?
เธอ
Up from the lower 48. Well, Dr. Torres, it seems like you cracked the
What are you having?
คุณดูอะไร
mailbox
อ่ะ
Trout pie and black radish.
ผมทาน
I'm on a diet.
ปลากับหัวไชเท้าอ่ะ
A cobbler diet?
กำลังลด น้ำหนักเฮ้ยอย่าบอกใคร
Hey, shh, shh, shh.
นะ
I won't tell if you won't.
นั่นน่ะ ดิ
What are they talking about?
พวกเขาไม่พูดถึง
They're talking about none of your business, young lady.
คุณกันเลยนะ สาวนักธุรกิจไม่ดีเลยที่ทำอย่างนี้
Yeah, probably best to go do that straight away.
เอาตรงๆพวกเขาก็ดีกับอลิ
On my way there next.
สันทุกคนนะคะแต่นางจะเศร้าทำไมอ่ะ
I'm gonna have to tell the whole hospital what happened. So I have that <laughs> cute little criminal locked up in a kennel in the back of my car,
ถ้าหลอนมากๆก็ไปคุยกับเพื่อน ได้ปะแม่ คงไม่มากวนหรอก ใช่ปะล่ะ
and I really
ไม่เข้าใจ อ่ะ
kind of need to get to work.
เฮ้ยต้องมีอะไรแน่ๆ
I'd appreciate it if you could
No, I can see you
เลยอ่ะ
take him to animal control or whatever it is that you do.
there spying, right?
เฮ้ยเหมือนจะมีอะไร ปะ
We haven't had a three-pointer coffee break in a while.
แน่นอน พวกเขาคงไม่ได้ดื่มกาแฟสักพักแล้ว
<laughs> You remember how that one shot of yours went wild and smashed the picture of old Chief Burke?
คุณจำได้ ช็อต ของคุณ น่ะมันรุนแรงอ่ะไม่นึกถึง ภาพเก่าๆได้ยังไงกัน
Yep.
ใช่ค่ะ
Couldn't show my face around here for a week.
หัวหน้าเบิร์ด ในการแสดงใบหน้าตอนนั้นน่ะ
Eh, well,
ทั้งอาทิตย์ ต้อง แอบแจ้งให้รู้อ่ะ
I'll let you in on a secret.
มีคนไม่ชอบเบิร์ด
Most people hated Burke anyway.
เท่าไหร่ พ่อของคุณดี
Your dad's a far better chief than he ever was.
กว่าเยอะเลย มีข่าวอะไรแน่ๆเลยนะคะ
Wait further instructions in the parking lot.
เดี๋ยวคิดว่าดีก็คงมาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะสถานีตำรวจที่เกิดตลอด ไม่เรื่องใดก็เรื่อง หนึ่งอะ
Hey, Gregs.
เฮ้เล็ก อะไรเดียคริมินอลหรือเปล่าโอเค
Huh. So, what's the criminal underbelly of Delos Crossing been up to lately?
มีข่าวอะไรแน่ The Lost Crossing ช่วงนี้
Poachers, vandalism, a few memorable cases of public indecency.
ลอบล่า สัตว์เถื่อนกับอนาจารในที่สาธารณะ
Nothing too serious, which is fine by me.
ไม่มีอะไร ร้ายแรงอ่ะ ผมก็เบื่อนะบางที
Boring is good.
ก็ดีอ่ะ
Not like Juno.
ผมไม่ชอบจูโน่
My daughter's always begging to move there, but that is not happening.
ลูกสาว ของผมขอย้ายไปที่นั่น นั่นจะไม่เกิดขึ้นแน่นอนทำไมอ่ะจูโน่ยอดเยี่ยมจะตาย
Why? Juneau's awesome. There's like actual things to do there.
นั่นล่ะมียาเสพติดทางอาชญากรรม
Drugs, that's why. Property crime's double the national average.
ทรัพย์สิน เพิ่ม ขึ้น 2 เท่าของ
People coming in all the time from
ประเทศ
God knows where.
ผู้คนเข้าออก ตลอดเวลา
Oh, I didn't know that.
โอ้หนูไม่รู้เรื่องนี้เลยอ่ะ นั่นสิจะย้ายอยู่แล้วนะรอแต่ขายเท่านั้นน่ะ เฮ้ย
Hey, sorry I kept you waiting.
ขอโทษที่ทำให้ รอไม่
No worries.
เป็นไรคุณจะไม่เชื่อ
You'll never believe it.
ละ
We caught the mailbox bandit.
เราจับโจรขโมย กล่องจดหมายเดาซิว่าใคร
And guess who it was?
ใครอ่ะ
Wait,
เดี๋ยวก่อน
huh?
You know,
คุณ รู้ว่าคนที่ไปขโมย
the perp who's been going around stealing people's mail and dumping their packages into the snow?
จดหมายของ ผู้คนนั่นคือใคร ทิ้งหีบกล่องหิมะ ลงเหรอ
Anyway, Dr. Torres caught him. She's got him locked in a cage in the back of her SUV.
คีริน จับเขาได้ อะเขาถูกขังในรถอะหลังรถ ของเธอ
Wait, she's got him where now?
เดี๋ยวนะเธอมีมันตอนนี้มันเป็นแรดคูนเหรอ
It's a raccoon. Delos Crossing's most wanted turned out to be Some trash panda stowaway.
The Lost Crossing มีอาชญากรรมของเมืองมันจบแล้วเป็นคนคุ้ยขยะ
And this is how legends begin.
นี่คือการเริ่มต้นของ ตำนานเลย
Anyway, hun, I'm so sorry to bail, but I gotta run this little guy to animal control now.
ยังไง ก็ตามขอโทษนะที่ต้อง ปล่อยให้รอฉันต้องไปที่สถานี
Probably best I take a rain check.
สำนักงานสัตว์ต้องเลื่อนเป็นวัน อื่นได้ไหม
Oh, it's okay.
โอ้ไม่เป็นไรฉันเข้าใจ
Totally, I understand. Duty calls.
ควบคุมตอนนี้จะดีที่สุด
Thanks.
ทำตาม หน้าที่เลยขอบคุณอีกแม่ลงอีกนะ
Well, we need to try again soon. I feel so bad about missing your birthday.
ฉันรู้สึกผิดที่วันเกิดของเธอ ไม่ทำอะไรให้เลยอะ
I thought about making you something, but I was a little strapped for time, so.
แล้วก็ ไม่มีเวลาด้วย เพราะว่าน้อง ชายฉันมา
No, I get it.
ไม่เป็นไร
With your brother back, I see where your priorities are now.
เข้าใจดีน้อง ชายเธอกลับมาทั้งที
What?
เห็นไปไหนด้วยกัน
No, no, <laughs> it's not.
ตลอดเลยนี่อะไรนะไม่เลย
Relax, I'm just kidding.
ใจเย็นค่อยล้อเล่นเท่านั้นน่ะ
I really gotta go now.
ฉันต้องไปแล้วล่ะ คืออะไรนะที่ จับมาเป็นปีอะนะฉันจะโทร
Right, I'll call you later.
หาภายหลัง
And try to get some sleep, all right?
คุณพยายามนอนด้วยนะแล้วเจอกัน
See ya.
เออที่จับมาเป็นปีก็คือไม่ใช่
Well,
ใครนะเป็นแรคคูนเอา
there go my lunch plans.
Hey, your brother didn't tag along today?
ล่ะอาหารกลาง วันเปลี่ยนแผน แล้วเฮ้ยน้องชายเธอ
No.
ไม่มาเหรอวันนี้
He didn't really want to show his face around here after the mess he made yesterday, huh?
ไม่ค่ะ เขาคงไม่อยากเห็นที่นี่แล้ว ล่ะหลังจากเมื่อวานเรื่องยุ่งครั้งที่แล้วอ่ะ คืออะไรอ่ะเกี่ยวอะไรกับ ไทเลอร์คุณหมายความ
What do you mean?
Well, you know,
ว่าไงอ่ะ คุณก็รู้นี่เขาแอบมา
how he went and broke into the archive room, then pretty much assaulted your uncle.
ห้องเก็บเอกสารจนลุงเข้าไปเจอไง
Look,
ฟังนะ พวกเราเป็นห่วงคุณอย่างมาก
we're all worried about you. This isn't the Allison we know.
มันไม่เหมือนเอลิสันคนเดิมอ่ะเอลิสันคน
The Allison you know?
Yeah,
เดิมยัง ไงเหรอคะ
the sweet, smart girl who'd never hurt anyone on purpose.
ใช่น่ารัก ฉลาดแล้วก็ไม่เคยทำให้ใครเจ็บ ปวด
I know you two and the chief made peace, but
ผมรู้จักพวกคุณสองคนกับ
I gotta say, it ate at him all day.
ลุงอ่ะ ประนีประนอมวันนั้น ผมแค่ต้องพูดอ่ะ โอ้ย หนูขอโทษอ่ะแต่
I'm sorry, but I really don't want to have this conversation right now.
ตอนนี้หนูไม่อยากคุยเรื่องนี้ ค่ะ
I had a rough morning.
หนูไม่ชอบเสียอารมณ์ตอนเช้า คือยังจะคุยต่ออีก
All right. I just want you to be careful.
เข้าใจ อ่ะแค่อยากให้เธอระวัง
I've been doing this for a long time,
ผมเคยทำ สิ่งนี้มานานแล้ว
and people,
และผู้คนน่ะ ส่วนใหญ่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง
they mostly don't change, even when we really want them to.
แม้ว่าเรา ต้องการก็ตาม ฟังนะหนูเหนื่อยจริงๆอ่ะ
Look, I'm really tired. Can we not do this?
เราคุยเวลา
Allison,
อื่นไม่ได้เหรอเอลิ
I like you.
สันฉันชอบเธอฉัน
I really do.
รู้จักเธอตั้งแต่เธอยังเด็ก
I've known you since you were a kid. You're honest,
เธอเป็นคนซื่อสัตย์มั่นคง
stable. You're not a troublemaker.
ไม่เหมือนกับไทเลอร์ตัวแสบนั่น
Tyler, I mean,
โอ้ my god
if he goes down,
แต่ไทเลอร์
don't let him take you with him.
ผมหมายถึงถ้าเขาแย่ก็อย่าดึงคุณลงไปด้วย สิ
I can't
หนู ทำไม่ได้ค่ะ
do this.
Oh, you okay?
คุณโอเคนะ
Please just let me go. I need air.
กรุณาปล่อยหนูหนู ต้องการอากาศค่ะ
I need some air.
โอ้ my god โอ้โห หายใจไม่ออกเหรอ เอาเรื่องแล้วนะคะมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะ มีคนไม่ชอบไทเลอร์ ว่าแต่เขาตลอดเลยอะ
Ty? Are you there?
ไทเลอร์ฉันก็รู้สึกผิดนะแล้วก็หลอนเองหรือเปล่า
Tyler?
ไทเลอร์อยู่นั่นไหม
Answer me, please.
ช่วยตอบฉันด้วยกรุณา
Fuck.
บ้าจริงทำไมไม่ตอบกลับ
Why is he ghosting me?
เย็นๆเอลิสันหายใจไม่ออกโอ้
God.
my god ขอร้อง
I can't breathe. Please stop.
โอ้ my god โอเค
Okay. I've been here before.
ฉันเคยมาที่นี่ก่อน คือเราต้องกดไม่ให้ ออกนอกวงนะเพื่อช่วยให้เอลิสันหายใจนั่นเองนะคะ
This will pass.
โอ้ my god ขนาดต้องใช้แบบนี้เลยเหรอ มันจะเอ้ยต้องตาม โอเคมากเกินไปเอาลงนิดนึงโอเค โอ้ my god โอเคมันเลยขอบแล้วอะแป๊บนึงนะเดี๋ยวรอให้มันลงก่อนนะ โอเคโอเคอลิสันไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยโอเคมันลงเร็วมากเลยผู้ชมเอ้ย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 โหต้องเอาใหม่อีกรอบปะเนี่ย เดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็นนะโอเค ขอเวลานิดนึงเอ้ย
I just need to breathe in
แค่ต้อง หายใจเข้าและหายใจออก
and out. Follow the circles.
ตามวงกลม นั่นน่ะดิแป๊บนึงนะ โอเคใช้ได้อยู่
Just a little longer.
อีกหน่อยเดียวเอง เฮ้ยมันต้องขนาดนี้เลยเหรอท่านผู้ชมเราต้องมาช่วยเอลิสันหายใจนะคะ
Just keep going.
โอเค
In and out.
เข้าและออก เฮ้ย เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวต้องใช้อีกรอบหนึ่งนะ โอเค โอเคค่อยชั่วขึ้นแล้วอ่ะ
I've been here before.
มันจะต้องจบลง
It'll end. It'll end.
โอ้โห โอเค
You're getting there, Alyson.
เลสันกำลังไปที่ นั่น
You're getting there.
โอ้ my god เฮ้ยค่อยชั่ว เรียบร้อยโอเคแล้ว
I'm okay.
ไม่เป็นไรแล้วนะ
I'm okay.
คะ
What's happening?
Are you okay?
คุณโอเคนะ
Yes. Are you fibbing?
คุณกำลังโกหกฉันน่ะ
I'm scared. I don't know what these people are gonna be like.
ฉันไม่รู้คน พวกนั้นเป็นไงอ่ะ
Or
หรือเมื่อเจอกันอีกครั้งเราจะยังสามารถทำ
when I'm gonna see you again.
เหมือน เดิมได้ไหมอ่ะ
We can still undo it. We can tell them what really happened.
พูดกับเขาได้ที่นั่นจริงเกิดขึ้นว่ายังไงอ่ะไม่มีทางอ่ะมันต้องตามนี้
No way. It's done. That's it. You're gonna be there to talk on the voice if I need you, right?
ทำตามแล้ว จบ
Of course.
เราคุยด้วยกันทางเสียงถ้า เราต้องการ
It'll almost be like we're still together.
ใช่มันต้องเป็นแบบนั้นน่ะ
It's time to get going now. Come on.
เดี๋ยว รอแป๊บนะ
Wait, Chief.
จ้าเดี๋ยวผมขอคุยกับเด็กๆหน่อย
Just a sec. Hey,
เฮ้
kids.
เด็ก
I went back to the house.
ๆฉันกลับไปที่บ้านมา
Got a few things for you.
มีบางอย่างให้พวกเธอด้วย
I know how much these meant to you.
มันมี ความหมายกับเธอมาก
Thank you.
ขอบคุณครับ
Thank you, Sam.
ขอบคุณแซม
Oh, kids,
โอ้เด็ก
this is just goodbye till next time, okay?
ๆมันแค่ แป๊บเดียวเองเดี๋ยวเราจะเจอกันแน่นอนโอเค คือลุงแซมมาลาพวกเรานะคะก่อนที่จะแยกไปเนาะ น่าสงสารนะเรื่องแม่อะ ดูดินั่นใครมา
Allison?
แล้วฉัน มาทำอะไรข้างนอกอะ
What are you doing out here? It's freezing.
มันเย็นมากนะ
I just needed some air.
หนูแค่ต้องการอากาศค่ะ เกิดอะไร ขึ้น
What's wrong, little moose?
มีอะไร ไม่มีตัวน้อย โอ้ my god
I think I had a panic attack.
หนู คิดว่าหนูเกิดอาการตื่นกลัวค่ะ โอ้ my god
It's gonna be okay.
มันจะดี เองเรา
Let's get you inside and warmed up.
เข้าไปข้างในแล้วทำตัวให้ อุ่น
Then we can talk about what happened.
แล้วเรามาคุยกันเกิดอะไรขึ้น เสียงหายอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมนี่นะต้องขออภัยอย่างยิ่งเลยเนาะ จะบอกความจริงกับพ่อดีหรือเปล่าคะ ว่าเราเป็นคนฆ่าแม่เองอะไม่ใช่ไทเลอร์ จะบอกมาหลังจาก10 ปีที่แล้วหรอ น่าคิดอยู่เหมือนกันนะคะ
I'm sorry.
หนูขอโทษ
This morning has just been so...
เมื่อเช้า นี้มันน่าอาย
God, I'm embarrassed.
Don't be.
ไม่หรอกนานแล้ว
You haven't had an attack in a while.
ที่เธอไม่รู้สึกตื่นกลัวอะไร แบบนี้
What's going on?
I've just been so wrong
หนูผิด กับทุกอย่าง
about everything.
ทุกอย่างเลย
Did Tyler say something to make you feel that way?
ไทเลอร์พูด อะไรบางอย่าง ที่ทำให้รู้สึกแบบนั้นหรือเปล่า
No,
ไม่ใช่เขาค่ะ
it wasn't him. It was me.
แต่เป็นหนูเอง
I failed him
หนูปล่อยลอยแพ
over and over.
อีกแล้ว แล้วก็อีกแล้ว ซ้ำแล้ว
From here, it looks like you've been busting your ass to help him.
พ่อมองว่าหนู กำลังช่วยเขานะ
You don't understand.
พ่อไม่เข้าใจหรอกค่ะ
Allie,
อลิ สัน
you've got so much weight on your shoulders. With Tyler coming back
แบกรับมากเกินไป
and your big move,
สิ่งแวดล้อมรอบตัว
you know, maybe it's time to ease off some of
กับการกลับมาของไทเลอร์
this other stuff
จะยังมีการ ย้ายบ้านครั้งใหญ่อีก
that's clearly stressing you out.
บางทีถึงเวลาควรปล่อยวางบ้าง
If you mean Marianne, I can't.
ทุกอย่างจะ ดีขึ้น
I owe it to Tyler to see it through.
หมายถึงเรื่อง แม่
Do you? I don't know why you've always blamed yourself for that.
ไม่ ค่ะ หนูผิดต่อ ไทเลอร์ทุกอย่างมัน
It wasn't your fault.
ไม่เข้าใจอ่ะ จริงเหรอ พ่อไม่รู้อ่ะ จะมีเหตุผลให้ตัวเองทำไมอ่ะ หนูไม่ผิดเลยสักนิดนึง หวังว่าจะลืมมัน จะลืมได้ไงอ่ะ
I just wish
หนูลืมมันไม่ ได้ค่ะ
I could forget about it all.
ทั้งหมดเลย
Never think about it again,
ไม่เคย คิดถึงมันอีกเลยหนูทำไม่ได้
ever.
I understand.
พ่อเข้าใจ
Trust me, I do.
เชื่อสิ
But there are ways to make peace with it.
พ่อเคย ทำแบบนั้น แต่มันมีทางทำให้มีความสุข ได้
You can't go on letting it haunt your every waking moment.
อย่าปล่อยให้มันหลอก หลอน มันมีหลายวิธีที่ทำให้เรามีความสุข
Look,
ฟังนะ
you're not your mother, okay?
พ่อ ไม่ใช่แม่ของเธอ โอเค
What do you mean?
หมายถึงอะไรคะ
I mean, something happened to her.
หมาย ถึง สิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอมันแย่มาก
Something bad. I don't know what it was, but
พ่อไม่รู้ว่ามันคืออะไร
it never left her.
แต่มันไม่เคยหายไปไหน และไม่เคยทิ้งเธอไป
You can't make that same mistake.
คนเรา สามารถทำผิดพลาดได้
You got to tell those ghosts to
แต่อย่าทำผิดเหมือน เดิม
move on.
ต้องบอกให้มันเดินก้าวหน้าต่อไป เอาไงดีอ่ะ จะบอกว่าฆ่าแม่ตัวเองดีหรือเปล่าคะท่านผู้ชม
Uncle.
ลุงคะ
It was me.
มันคือหนูเอง
I
ห
was the one who
นูเอง
had the scissors.
คนที่ถือกรรไกรนั่น
What?
อะไรนะ
What
พูดอะไรอ่ะ
are you saying?
โอ้ my god พูดความจริงแล้วนะคะ แต่เหมือนก็
She was threatening Tyler.
แม่ขู่ไทเลอร์
So I stabbed her.
หนู แทงแม่ค่ะ
<laughs>
โอ้ my god
I killed her.
หนูฆ่าเธอเอง
I killed my mother.
หนูฆ่าแม่ของหนู โอ้ my god แต่มัน10 ปีมาแล้วนะคะท่านผู้ชม
<laughs>
เพิ่งมาบอกตอนนี้นะ
But Tyler confessed.
แต่ไทเลอร์ยอมรับเองนะ
He
เขาไปที่ไฟวีดกักตัว
went to Fireweed.
We lied.
พวกเราโกหกค่ะ
We lied to everyone.
เราหลอกทุกคนแบบนั้น โอ้ my god พ่อช็อกดีงานนี้ เซเลยอ่ะ มาบอกหลังจาก10 ปีนี่นะทุกคน
No, no, no.
เพิ่งมารู้ความจริงอ่ะ โอ้โห เก็บมาได้ไงอ่ะ
How?
ยังไงเหรอ
How could you let him take the blame?
เธอปล่อยเขารับโทษได้ยังไง
It was a mistake, I know.
กับความผิดนี้ มันเป็นความผิดพลาดค่ะ หนูรู้
But we were in shock.
มันอยู่ในสภาวะช็อก
Tyler wanted to take the blame,
ไทเลอร์บอกให้รับผิดชอบเอง และหนูก็ยอมทำตามเขา
and I let him. But we should have told the truth.
หนู ควรจะบอกความจริงทุกอย่าง
It must have really hurt.
มันต้องรู้สึกเจ็บปวดแน่
Keeping that inside all these years.
ที่เก็บไว้หลายปีกับความลับนี้
I pretty much just bottled it up.
มันทำให้หนู กดดันมาก
And now it's all I can think about.
แต่ตอน นี้หนูได้แค่คิดถึงมัน
Everywhere I look,
ที่ไหนก็แล้วแต่ที่มองไป
she's there.
แม่ยังอยู่ตรงนั้น
I can't take it anymore.
หนูรับมันไม่ไหวอีกแล้วค่ะ
<laughs>
โอ้ my god น่าสงสารอลิสันนะคะ
It's not easy to admit something like that.
มันไม่ง่าย เลย ที่จะยอมรับอะไรแบบนั้น
It takes a lot of courage, Allison.
อลิสันมันต้องใช้ความกล้าอย่างมาก
I should have seen it.
ฉันควรจะมองเห็นมันก่อน
I'm so sorry.
ขอโทษกับความไม่ ยุติธรรม นี้สำหรับหนูนะ
None of this was fair to you two.
เศร้าอ่ะเรื่องนี้ท่านผู้ชม คือ นางเก็บมาตลอดนะคะ ตอนนี้บอกแล้วหวังว่าจะแบบ สามารถที่จะเดินต่อไปกับชีวิตตัวเองได้นะคะ แต่อย่างน้อยๆหลายคนก็อยู่ข้าง นางนะคะขอบคุณค่ะ
Thank you, Uncle.
ลุง
How are you feeling now?
ตอนนี้รู้สึกยังไง บ้างดีขึ้นไหม
Any better?
Relieved, actually.
โล่งใจค่ะ
And really tired.
แต่ เหนื่อยมาก
<sighs>
คือ
I was remembering something earlier.
หนูต้องคิด ก่อนหน้านี้ หนูไม่รู้
I don't know if it even really happened.
ว่าอะไรเกิดขึ้นจริง
The day Tyler left for Fireweed, did Sam come by with some of our stuff?
วันที่ไท เลอร์ ไปซีรีส์วง แซม มาหาเราให้สิ่งหนึ่งกับเรา ใช่
Yeah.
จริงด้วย เขาทำแบบนั้น
Yeah, that's right. He did.
เอายังไงดีอะถามพ่อต่อไหมคะ
How close were he and Marianne?
เขากับแม่สนิทกันแค่ไหนอะ
I don't know exactly.
ไม่รู้นะ แต่เขาห่วงแม่เธอ มาก
But he cared about her a lot.
การตายของเธอ
Her death really shook him up.
ทำให้เขาสะเทือนใจมาก เขามาอยู่บ้าน
He was over at our house a lot,
เราแก้ไขหลายอย่าง
fixing things, chasing off animals.
ไล่สัตว์ ออกซ่อมแซม
I know you didn't turn up anything about who our biological father was.
หนูรู้ ว่าเขาไม่เปิด เผยอะไรให้เรารู้ เลย ว่าพ่อของเราคือใคร
But did you ever think it might have been Sam?
แต่ คุณไม่เคยคิด เลยเหรอคะว่าพ่อมีจริงอ่ะ
Ooh. Well, your mom and him were close,
แม่ของเธอกับเขาสนิทกันดังนั้นเป็นไปได้แต่ก็ไม่เคยพิสูจน์ที่อยากจะรู้
so that's a possibility, but I never found any proof, no.
แล้วก็ไม่คุยกับเขาด้วย
I should go talk to him.
หนูควรจะไปคุยกับเขา
Are you sure that's a good idea?
แน่ใจเหรอ ว่าเป็นความคิดที่ดีอ่ะ
You need to get some rest.
I have to do this.
ต้องพักผ่อนหน่อยไหม
And not just for Tyler.
หนูต้องทำก่อนค่ะ
For me too.
ไม่ใช่แค่สำหรับหนูไทเลอร์ด้วย
I love you, Uncle.
หนูรักลุง ค่ะ
Thank you for everything. I'll call you later.
หนูจะโทรหาทีหลังนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวนี้นะขอจบ part นี้ไปก่อน เจอกัน part หน้า ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะ ไปแล้วค่ะ บาย